เอาละครับ กลับมาพบกับ game gamer นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Naruto นะครับผม เกมนี้เป็นเกมออกใหม่นะ แต่ว่าผมเพิ่งเล่นเพราะว่ามัน login เข้าไม่ค่อยได้นะครับ มีปัญหาเรื่องการ login นะครับผม เป็นเกมแนวMRPG นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นได้เลเวล 13 แล้วนะครับผม ก็พอเข้ามาถึงนะครับ มันก็จะให้เรา
ああ、ネジは
ลองเล่นก่อนนะครับผม เขาจะสอนเรื่องพื้นฐานต่างๆนะครับ
じゃあ俺たちはそっちに行くってばよ。
อันนี้ผมก็เข้ามาเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีให้เปิดตัวละครนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมปลดล็อกตัวละครที่ช่วยผมได้แค่2ตัวนะ มีล็อกลีนะครับผม กับอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ครับผม เริ่มแรกนะครับผม มันจะให้เป็นตัวฮันโดะนะครับผม ภาพค่อนข้างสวยนะครับ มันเป็นภาพแนวการ์ตูนนะ
わかった。
โอเค เดี๋ยวผมลองไปเล่นดูก่อนนะครับ ก็จะมีให้ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับผม มีทั้งภารกิจหลักแล้วก็มี quest ประจำวันนะครับผม แล้วก็มีเล่นเป็นทีมเลยนะ นี่นะครับผมก็จะมี skill ให้อัพนะครับผม แล้วก็มีสายแตกย่อยมานะครับผม ให้เราเลือกนะว่าเราชอบ skill ไหน งั้นผมลองอัพมั่วๆไปก่อนนะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับผม ทำให้ร้านผมโดนปิดนะครับผม ผมก็เลยมาหาเกมเล่นนะ ซึ่งเล่นหลายเกมเลยนะครับผม โอเค ไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมไปทำภารกิจต่อ ถ้าเป็นเกมที่เกี่ยวกับการ์ตูนเนี่ยผมชอบภาพแบบแนวนี้มากเลย เป็นภาพแบบแนวการ์ตูนเลย โอเค นี่นะครับผมก็จะมี นี่ครับ เป็น skill เดี๋ยวผมจัดการก่อน เขาก็จะมีท่าไม้ตายด้วยครับเนี่ย นี่เดี๋ยวผมใช้ท่าไม้ตายก่อน ไม่ การมาเลย เอ้ย โอ้ย โอเค เรียบร้อย จัดการมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ชิ้นส่วนล็อกลีมา สำหรับใครที่เคยอ่านการ์ตูนนารูโตะก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับผม จัดการโจจิได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม ทำ quest ไปเรื่อย นี่นะครับผม แล้วก็มี นี่ครับผม ได้ตัวมาครับโจจิ อันนี้เป็นเกรด B นะ ผมมีเกรด A 2 ตัวแล้ว มีล็อก ลีกับนี่ซูซึเนะครับผม เป็นที่ปรึกษาของ ฮวยรุ่น 6 ซึนาดะ เฮ้ย รุ่น 6 หรือรุ่น 5 วะ รุ่น 5 มั้ง รุ่น 5 นี่ผมมีล็อกลีแล้วนะครับ แล้วก็ ไอตัวล็อกลีเนี่ย มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ ตัวขุนพลที่จะมาช่วยเราอะมันอัปเกรดให้เพิ่มความเก่งได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมไปต่อนะครับผม มาหาฮงเอะนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นเหมือนกันครับ ไม่ค่อยรู้อะไร ไปเลย เหตุผลที่ผมมาเล่นช้านี่เพราะว่ามันเห็นเขาบอกมีปัญหาเรื่อง login นะครับผม login แล้วก็มีปัญหาไม่ค่อยได้ รอเขาแก้ให้มันเสถียรก่อนนะครับ ค่อยมาเล่น ให้จัดการพวกโจรลักพาตัว 6 ตัว โอเคเรียบร้อยนะครับ ไหนซากุระให้เราไปทำอะไร ติดตามไปดีกว่า โอเคไป เดี๋ยวตามซากุระไปก่อนนะครับ จัดการโจรก่อน อึ๊บ นี่ครับ ตรงวงล็อกลีกับ วงซูซูเนะนะครับผม ถ้ากดมันก็จะออกมาช่วยเรานะ มันจะออกมาใช้ skill นะครับผม อันนี้ครับ ก็มี ภารกิจมีเยอะนะครับ มีภารกิจให้ทำเยอะ เล่นแก้เบื่อแก้เซ็งได้นะครับ เดี๋ยวตามซากุระไปต่อ จัดการโจรก่อน มาเยอะจริงๆ โอเค ตามซากุระไปเรื่อยๆครับ โจรยังออกมาไม่หยุดเลยนะครับ นี่จัดการเรียบร้อย ไปตามซากุระไปเรื่อยๆ ชุบ ซากุระให้ช่วยอะไรครับ เดี๋ยวคุยกับไอ้สองสามีภรรยานี่ก่อน โอเค ผมช่วยสองสามีภรรยาเรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวถามมันก่อนว่าเป็นไง
今こそ裁きの時だ。
ให้ไปจมจัดการผู้นำนะครับ โจรผู้นำ ไอ้หัวหน้าโจร ไม่ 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 เอ้ย เอ้ย หลบก่อน หลบก่อน ไม่ใช้อันติเลย อึ๊บ โอ้ย กดไม่ติด ไม่ ตีธรรมดาก็ได้ โอ้ย ตรงนี้ไล่อันติไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้สกิลปกติไป เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวกลับไปคุยกับ สองสามีภรรยานี้ เราสามารถตอบอะไรก็ได้นะ เวลาที่คุยกับ พวกเนี้ย quest มันก็จะไปตาม quest ของมัน ผมลองละ ตอบอะไรก็ได้ มันได้ไปหาลูกมันเหรอ เฮ้ย ว่าไงน้อง ให้พี่ช่วยอะไรครับ เดี๋ยว ทำไงดี ตอบข้อ1ข้อ2ดี ผมตอบข้อ2ก่อน ให้ไปถามแม่มันอีกที โอเค ให้ไปมอบของเล่นให้เด็กน้อยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จะกลับไปคุยกับมันก่อน ของเล่นจะเอาจากไหนวะ เคล็ดลับ ใส่วัสดุที่อยู่รอบๆพื้นทั้งหมดลงไปใน ค่ายกลวิเศษ เดี๋ยวนะ ใส่ยังไง ใส่ยังไงเอ่ย อันนี้ใช่หรือเปล่า อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่แฮะ ไหนลองยกอีกอันสิ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมลองสำรวจรอบๆก่อน อ๋อ นี่ผมเจอค่ายกลละ ผมรู้ละ นี่ครับผม เอามาใส่ค่ายกลตรงนี้ ของตั้ง นี่เอามีอะไรอีก เฮ้ย เฮ้ย นี่เอาบอลไม้ใส่ นี่ครับผม เอาของตั้งนี้ อ้าว เหลืออีกอันเดียว เรียบร้อย ออกมา อ้าว มาแล้วของขวัญ ไปหยิบก่อนนะครับ มาไอ้หนู พี่ได้ของขวัญแล้ว เอ้ย เอ้ย ใช้ค่ายกลวิเศษสร้างของเล่น เอาอีกเหรอ งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค อึ๊บ เรียบร้อย ส่งของให้เด็กแล้ว เดี๋ยวคุยกับเด็กก่อน ไอ้น้องจะขึ้นไปทำไมข้างบนต้นไม้เนี่ย ลงมาเลย เดี๋ยวบอกให้แม่ตีเลยนะ เดี๋ยวยกลัง ให้เด็กน้อย เดี๋ยวยกลังก่อน เดี๋ยวผมไปหาลังก่อน ลังนี้แล้วกัน ปึ๊บ มา โอ้ยน้องช่วยเหลือน้องนี้นานกว่าปราบโจรอีกนะเนี่ย อึ๊บ วางไว้ เรียบร้อยครับผม น่าจะเสร็จแล้วนะ เสร็จสมบูรณ์ครับ โอเค ไปทำภารกิจกันต่อครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ โดนสถานการณ์โควิดใครเป็นยังไงบ้างครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บตัวอยู่บ้านนะ
こんにちは。
พยายามรักษาตัวนะครับผม อย่าให้เจ็บ อย่าให้ป่วยนะครับผม
ではお願いします。
เป็นห่วงทุกคนนะครับผม เราจะผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายไปด้วยกันนะครับผม วิธีการช่วยที่ดีที่สุดก็คือการอยู่กับบ้านนะ พยายามไม่เจอผู้คนนะครับ ไปทำภารกิจต่อนะครับ ภารกิจผู้ทรยศซึเนะ ให้โจมตีศัตรู2เหรอ เดี๋ยว <coughs> โจมตียังไง อ๋อ ใช้นี่ปาแน่เลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวปา ไม่ ปาเลย โอ้โห เรียบร้อยครับผม นี่ หยิบระเบิดขว้างเลย ไม่ ไม่ ตายทั้งกลุ่ม เหลืออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พวกโจร ไม่ ขว้างระเบิด เอาโอเค ขว้างต่อ ขว้างต่อ เป็นนินจานะครับ แต่ขว้างระเบิด ถือดาบ ขว้างระเบิด นี่ โจมตีหัวหน้านะ เดี๋ยวไปตามทางก่อน โอ้โห เพิ่มมา2เวลแล้วนะครับผม จากที่ ต้นคลิปเวล13นะ เฮ้ย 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 พึ่งยังไม่พร้อม มา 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 ไอ้เนี่ย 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 ไอ้แน่ ไอ้แชนติ นี่ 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 หมดเรียบร้อย เสร็จภารกิจก็ได้ของมาเยอะเลยนะครับเนี่ย ได้แหวนมาใส่แหวนก่อน ไปต่อนะครับ แต่ผมขอ ดูก่อน โอ้ให้สู้กับ เดอิดาระนะครับ เฮ้ย นี่นะนี่นะใช้ทรายใช้ทราย นี่ โหผมชอบมากเลยอาการะเนี่ยอยากได้อาการะเนี่ย เท่ดี นี่ยิงสายใส่เลย เรียบร้อยครับผมผ่านภารกิจไปอีก มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ ผมเล่นอยู่หลายเกมเลยนะช่วงนี้ เพราะว่าว่างนะครับ โอเค ทำภารกิจกันต่อนะครับ เป้าหมายก็คือ คาเซคังเงะนะครับ <coughs> ให้เราเข้าร่วมไล่ล่าปฏิบัติ ตามคำสั่งของมากินะครับ ไปเลย ผมรับรางวัลก่อน ชุบชุบ วิ่งไปเลยครับ
まだ追跡部隊出動準備。よし、敵を見つけ、あくまでも目的。アジトを破壊。ワンシェン。ああ、わかった。僕が相手をしましょう。こちらです。これどうす。別々。はい。そうするしかないです。
เดี๋ยวผมอัพเลเวลให้ล็อกลีผมก่อน
気をつけてください。
นี่นะครับผมตรง อบรมนะ เราสามารถ เพิ่ม status ของ เพื่อนนินจาเราได้นะครับผม
待て。
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปจัดการไอ้พวกแมงป่องนี่ก่อน นี่ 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 เฮ้ย มันยังมา มีอยู่เว้ย เดี๋ยว นี่ ลุยเลย เรียบร้อย จัดการต่อนะครับผม จัดการหัวหน้าองครักษ์คืนนี้นะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวจะโจมตี ซาโซรินะครับผม นี่ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มันจะใช้ท่าอะไร โอ้โห โอ้ย กระโดดหลบไม่ทัน โดดเร็วไป นี่ แทนติ ถล่มมันเลย มาล็อกเรียวมาแล้ว โอ้โห นี่ครับผม คือเซนิกออกมาครับ มาฮิวให้เรา
最悪の演劇よ。
เรียบร้อย ใกล้แล้ว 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 จัดการมัน จัดการมัน เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวไปต่อนะครับ
がりを持っているかわいい。
นี่คันชูโร่ ได้ดาบใหม่แล้วครับ นี่อัปเกรดอุปกรณ์ก็อัพทีเดียวเลยนะครับผม กดอัพทีเดียวได้เลย มันจะบวกให้เองนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอเพิ่ม stat ของ พรรคพวกนินจาผมก่อน นี่นะ ถ้าเรากดเพิ่มไปเรื่อยๆได้นะครับผม ถ้าเรากด confirm มันก็จะ confirm stat ที่เราต้องการนะ มันจะสุ่มเอานะครับผม บางทีมันก็จะเพิ่มบางอย่างแล้วก็ลดบางอย่างนะครับผม แต่เราดูที่คะแนนรวมก็ได้นะครับ ถ้าคะแนนรวมมันลบเราก็ไม่ต้องเอานะครับ เลือกที่มันบวก นี่ครับ ตรงนี้สามารถอัพได้นะครับ อัพความแข็งแกร่งของ สมาชิกนินจาเราเพิ่มได้ แต่ก็ต้องใช้ ตัวเศษนะครับผม เศษของนินจาที่เราต้องการนะครับ เอามาอัพนะครับ อันนี้เป็น skill นะครับผม นี่ skill เราสามารถแตกย่อยมานะครับผม อัปเกรดได้นะครับตรงนี้ อัปเกรดไปเลย ผมอัพไปมั่วๆนะครับผม อัพทุก skill เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับ โอ้ย ใครทำอะไรวะเนี่ย นี่นะครับ ตรงกิจกรรมนะครับ ก็มีกิจประจำวันนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับ เต็มเลยนะครับ มีให้เล่นเยอะเลยนะครับผม
日向は木の葉にて最強。
นี่รับก่อน โอเคครับผม คลิปก็ประมาณนี้นะครับผม ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะ เดี๋ยวก็ลองไปเล่นดูก่อนนะครับผม ถ้าเล่นต่อก็ยังไง เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับเกม Naruto นะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
僕が相手を。